มื้อนี้ก็เอาเอ่อของขวัญมาจับสลากครับของมึงก็คือหน่อยแท้โอ้ยมึงใส่อีหยังมานี่
เบิ่นฝากทองมาจับสลากปีใหม่น้ำเดตังบาทหนึ่ง
ฮะ
มึงได้ยินบ่คำว่าทอง
โอ้ยมันอยู่ในนี่แม่นบ่
แมน จะฉันเขาไปวางแผนกันก่อน
เอาเลยบ่
แมน ตัวเสียวจังได
ปัดปืนยางยืด
เฮียตีกันอ่ะมันมีคนเฝ้าร้านพร้อมเอาโอ้ยจังไหนเนาะโอ้ย
สามสองหนึ่ง
แม่นเฮ็ดหยังก็ได้คือ เฮียแป๊บเดียวปีใหม่แล้วเนาะจะเป็นไหว
ปีหน้าจังไดก็ขอให้ขายไวๆคือเก่าไอ้ล่ะแนวมันขายลี
โอ้ยธรรมดาแล้วเนาะของมันแซ่บจนต้องเบิ่นเนาะเนาะเบิ่นเนาะ
ครึ่งนี้เฮียเขาเบิ่งได้บ่
จะเป็นคัก คันเว้ากันวนมาแต่เลี้ยงเดียว ก่อนอะไร
ครับเฮียสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เอา ของขวัญมาจับสลากครับ
โอ้ของขวัญมาจับสลาก
ของมึงก็ขึ้นหน่อยแท้มึงใส่อีหยังมานี่
มามามาเอามา
มึงของกูทั้งใหญ่ทั้งยาว
ไปไปซอยผุ่น ซอยน้องเฮ็ดผุ่น เฮ็ดสลากเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปจัดของจัดลูกโป่งทั้งผุ่นน้ำเขาจะบอก
เจ้
อยู่ห่างๆน้องผุ่นน้ำเด้อสูน่ะไปเฮียมันไปแล้วเดี๋ยวไป
เรียบร้อยเช็คทุกอย่างแล้ว
เสร็จทุกอย่างเลยอืมเออเฮียอัน เบิ่นฝากทองมาจับสลากปีใหม่น้ำเดตังบาทหนึ่ง
ฮะ ทองบาทหนึ่ง
แมน
ไอ้ยาทองม่วงบ่
ทองหยอดบ่แม่นทองอันที่เป็นสอยนี่แม่
อ๋ออยู่ไสล่ะ
นี่ล่ะ
เอามาก่อน
เอาไปใส่
เอาไปล้างจังนั่งเฮียสิง
จำนี่ยังเขาหายมาจับสลาก
เฮียบ่อเหลงเฮียบ่อเหลง
มึงได้ยินบ่เพียน
ได้ยินมึงได้ยินบ่คำว่าทอง ตั้งบาทหนึ่งเลยนะเว้ย
เออ มันอยู่ในนี่แม่นบ่
แมน ขึ้นสุวัสทอง
เฮ้ยมันก็ต้องคู่กับทองสิวะเพื่อน
ตัวเสียวจังได
แม่น เขาต้องไปวางแผนกันก่อนเพื่อที่เขาจะเป็นเจ้าของครอบครองทอง
แม่น เจ็ดสิบสามสิบ
สิบสี่สิบหก
เจ็ดสิบสามสิบ
สิบหกสิบหกสิบหก
นี่อย่างสิบหกสิบหกสิบหก กุยตัวนั้น
ไป ไปกัน
เอาเอาทองเอาทอง ทอง ทองบ่ทองบ่ ทอง เฮ้ยเพื่อน
อะไร
กูคิดออกแล้ว
ยัง
ว่าเขาเสียทองยังไง
เฮ้ย โยดัง เอาไหนวะ
หืม
เอาไหน
กูมีแผนการ
แบบไหน
กูเนี่ยสิให้มึงอะ ไปหน้าหานหมอลำ
เป็นอาหารหมอลำ
เพื่อสิไปตีกันกับไอ้เจดุก เพราะว่าเจดุกนี่แล้วหมักมึงอยู่แล้วจังไดแล้วก่อนนะมึงเพื่อน <laughs> มึงไปเลยมึงเสือกู
เอาเราเป็นยังมึงคือบ่ตีเองแล้วให้กูเป็นผู้หาสนะ
เราเป็นคนหมักมึงไง
แล้วกูต้องตีคนที่เขามากูเนี่ยนะ
เอา
ฮะ
บอมึงกับท่านทาไปอาละวาด แล้วกูอ่ะสิหาทองอยู่ในกล่อง ของขวัญ <laughs> แม่นปะ แล้วเขาเอามาแบ่งกันคนละสี่สิบหกสิบ <laughs>
กูเท่าไรเนี่ย
มึงสี่กูหก
เฮ้ยหยอกตลอดเลย
กูเป็นก็ กูเป็นคนหาไง
แต่ว่ากูถึกตีเด้
เอ้าถ้ากูจับได้กูกับเขาก็จับกูได้คนเดียวไงกูอยู่คนเดียวไง
โอเค
โอเคนะ
ตามนั้นละ
หกสิบสี่สิบ
อืมอย่าบอกไปเด้อบอกมันนะอย่าบอกไป
อย่าไปบอกผู้ใดเด้อ
เออ
<laughs> ไป แผนการนั้นชั่วร้ายนี่ มันสมองกูล้วนๆ
น้ำไหนมันจะเริ่มแผนการ
ไป
ฟรีอีหลีบอก ปีใหม่เนาะปีใหม่ฟรี ไม่ฟรี ก็ไม่บอกให้กูปาตั้งนานมึงนี่ก็ไป เอาเลยจี เออเอา อ้าวมีคนตีกันมีคนตีกันมีคนตีอ้าวมีคนตีกันเอ้ยมีคนตีกันอ้าวมึงตีกูไอ้ ตีกูตีมึงตีกูตี เอ้ยมึงตีกูตี เอ้ยกูตี เฮ้ยเอาขอโทษ เฮ้ย เฮ้ย
ไปมา
โอ้ มาแล้วมาแล้วเอาโอ้สุกะเว้นระยะห่างให้เขาเน่เขาเลยสิเปื่อยเอานี่จัดร้านไม่เมื่อยเลี้ยงเดี๋ยวเอามาให้ใจเย็นๆ
ครับ
ทุกคนทุกคนมีเรื่องไงแล้วมีเรื่องไงแล้วมีเรื่องไงแล้ว
เป็นยังระบัดที่นี่
ยังไง
เรื่องบักไงเลย ชโดกับจานดุกตีกันอยู่หน้าเวที
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ว่าน่ะ
แล้วไปแม่
ไปแม่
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 โอ้
ไปไป
โอ้ถึกตัว
มัดปืนยางยืด มา มาแล้วดุกดุกดุกมาแล้ว
นี่นะ
ดุก
อย่าตีกันอะ ลืมทองเบิ่นไว้ร้านนี้ว่า ว่ามีคนเฝ้าร้านพร้อมเอาโอ้เป็นจังไหนเนาะโอ้ย
เฮ้ย ทำท่าตีมันคือคือเนี่ยอย่ามากอดกู
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังนะ ทำท่าตี เออพวกสูสังหากลางกันป่ะนะ นี่
เนี่ยครับ ผมเองครับเนี่ย
จัวเป็น
พวกผมทะเลาะกันนี่เลยครับ
เฮ้ยผู้เรียกฝรั่งมา ลงกูมาพวกสู
เนี่ยครับไปเร็วไปเร็วไปเนี่ยเฮ้ยบักทองคำบักทองคำอยู่ลานตายตาย
ยังก็มาได้น้ำเขาเจ็บโตฟรีอีก ก็มาให้กับหญิงจังสิ
อยากให้เขารู้ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ต่อ จะไปไปบ้างบักทองคำ
ทองคำ แค่ยังนะ แค่นี้ยัง
คอย
อืม
คอยคอยมาเก็บของไง
เก็บของ
แม่น
เก็บจังใดนี่คือมุนแท้ อ้าว แกหายังนี่นั่นนั่นความ หืม เรือเฮ็ดยังนี่
เขา เขา เขา
เป็นอีหยังเป็นอีหยังคือว่าเขาตีกันคือว่าไปซอยเขาไม่เห็นยังอยู่นี่ฮะมีหยังสีว่าบ่นี่ฮะเห็นกับตาเลย
คอยมาเก็บของซื้อ
เก็บของไหนคือจมทางเบิดนี่
ๆ
เอายังไปแน่นี่
ไม่ได้เอาได้ล่ะ
ถือแค่เดี๋ยวเฮียหมูมามันถือแค่ อ่ะไปเมื่อย ถอนหายใจแล้วจังกลับมาบอกไหม
ว่าเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับ
อืม
คือผมเนี่ย รับผิดชอบผู้เดียวชะโดบ่เกี่ยวครับ
เฮ้ย ทองคำ
มึงบ่เกี่ยวเพื่อนขอให้กูรับผิดชอบคนเดียว
บอบ่ได้
อืม
พวกผม พวกผมขอ ยอมรับครับ
มึงกูรับผิดชอบเองเพื่อนมึงไม่ต้องยอมรับ
มึงจะยอมรับผู้เดียวอีเลนบ่ ทองคำ เก็บน้ำใจของมึงไว้เถอะ
อืม
พวกผมตั้งใจโกงสลากอีหลีครับแต่ว่าคุณดุกอะบ่เกี่ยวครับผม
แมน
ส่งหัวหล่อด้วยล่ะ ยังไง
บ่ต้องเว้า
ทองคำ ฉันกำลังจะช่วยพวกเธออยู่เนี่ย
หยุดบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าเข้าใจ
โอ้สิวมันขึ้นเลยนะเนี่ยทองคำไม่เอาหน้าเปราะบางอย่างฉันจะโดนน้ำปลาอย่างนี้ไม่ได้นะ ทุกคนคะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะพวกเราสามคนอ่ะวางแผนช่วยกันเองค่ะมันไม่ใช่ความผิดของทองคำของชโดหรอกค่ะ
เพื่อจะเอาเรื่องใดครับพวกผมต่อครับ
เอาละเอาละ บองากัน มันก็พลิกกันเบิดนี่ละ
แม่นเบิ่นเขาอุตส่าห์ให้ทองมาให้มาเป็นสีสันในงานก็บ่คิดว่าสูสิพากันเฮ็ดจังซี่
ปีใหม่เรากับตัวกับใจเป็นของไหมสิงขอสองก็ทองอยู่บ่
ละอายใจบอที่ทำให้เขาแตกหัก
ผมว่าเป็นเพลงแล้วเนาะ
บ่มีใครติดใจซุ่มนี้แม่นบ่
บ่ล่ะ ปีใหม่ก็อยากให้มันมีเรื่องดีๆเริ่มต้นใหม่
อืมให้มันแล้วไปเดี๋ยวเฮียเลี้ยงไว้ไว้เอง
โอ้
เต็มที่มาเนี่ย
อีหลีบ่ครับเนี่ย
อีหลี
เลี้ยงเลยบ่
แมน
สิบ่เจ๊งบ่น้องบัดที่นี่
บ่เจ๊งปีใหม่ก็ต้อง
เลี้ยงแล้วเลี้ยงอีก
เออ
เอ้า มามามา
เต็มที่เต็มที่ อร่อยจนต้องเบิ้ล
มามาช่วยกันเก็บถือของไปเอ้า
ไปกวาดกันกวาดกัน กวาดกัน
ขอเพลงนะเนี่ยขอเพลงนะครับ
เออ
เอาไปไว้เอาไปไว้สองสองถุง
แซ่บค่ะ ขายซุมือ
เข้มข้นสุดๆสุดยอดเลยเนาะ
แต่กินน้ำเนียสุกยภาพกินแต่เจ้าของหลายหิวคือกันเลย
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยสิ
ไม่อร่อยได้ไงเพราะไวไว
เข้มข้นจนต้องเบิ้ล ไปด้วยนะคะเฮีย
ได้เลยได้ได้
นี่เบิ้ลนี่
ด้วย
ของใครวะอันนี้ของผู้ใด มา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 พี่พี่พี่
มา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 นั่งถอยหลัง
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
พี่หมู
เธอมาทำไม
เรากลับมาพบกันนะ
พบกันอะไร
ก็นี่ไงคะลูกของเรา
ลูกอะไร
ผู้สาวเก่าเขามาหาทองมาพร้อมจะไปไหนกันที่ย่ามใดกูต้องปรึกษาเบิร์นเบิร์นเบิร์นรับสาย
แหวนเบอร์แปลก
เบิร์นอยู่เบิร์นก็สิมาเองสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเถอะ ฟัง
ยังนี่ไม่เห็นยัง
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด